EP เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ศาลพิพากษาว่า หัวหน้าเขตแต่งตั้งจำเลยให้เป็นเจ้าหน้าที่ มีหน้าที่ช่วยเหลือคณะกรรมการตรวจเลือกทหารกองเกิน ถือว่าจำเลยเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา เมื่อจำเลยเรียกและรับเงิน จากทหารกองเกินเป็นการตอบแทนที่ช่วยเหลือ มิให้ต้องเข้ารับการตรวจเลือก ผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าสามศูนย์หกทับสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พนักงานอัยการ สำนักงานอัยการสูงสุดโจทก์ สิบเอกวแหวนกับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบสอง สองร้อยหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยหกสิบแปด เก้าสิบเอ็ด แปดสิบสาม พระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตรา สี่สิบห้า พระราชบัญญัติรับราชการทหารฉบับที่สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก มาตรา สิบเอ็ด ลิบเงินจำนวน สามแสน บาท และใบรับรองผล วงเล็บแบบ สดสี่สิบสาม ของกลาง ส่วนของกลางอื่นคืนเจ้าของ จำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคแรก ประกอบด้วยมาตรา สองร้อยหกสิบห้า วางโทษจำคุก สี่ ปี ให้ริบหนังสือรับรองผลการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ วงเล็บแบบ สดสี่สิบสาม ซึ่งเป็นเอกสารปลอมทั้งสิ้น ส่วนเงินสด สามแสน บาทไม่ริบ ยกฟ้อง จำเลยที่สอง โจทก์และจำเลยที่หนึ่งอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยที่หนึ่ง มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลงโทษจำคุกกระทงละ ห้า ปี รวม สิบเอ็ด กระทง จำคุก ห้าสิบห้า ปี และประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยห้าสิบสอง ประกอบ มาตรา สองร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบห้า อีกกระทงหนึ่ง ให้ลงโทษ ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นบทหนักจำคุก ห้า ปี รวมโทษทุกกระทงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด อนุ สาม แล้วคงจำคุกจำเลยที่หนึ่งมีกำหนด ห้าสิบ ปี ริบเงินของกลางจำนวน สามแสน บาท นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น จำเลยที่หนึ่ง ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยต่อไป ตามที่จำเลยที่หนึ่งฎีกาว่า จำเลยที่หนึ่ง ไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ดำเนินการ ตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เพราะ อำนาจและหน้าที่ดังกล่าว เป็นอำนาจและหน้าที่ของคณะกรรมการ ตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการซึ่งแต่งตั้ง ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบแปด ทวิ และกฎกระทรวง ฉบับที่ สามสิบเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ออกตามความในพระราชบัญญัติ รับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยมีนายทหารสัญญาบัตรที่มียศไม่ต่ำกว่า พันโทเป็นประธานกรรมการ และประกอบด้วยคณะบุคคลผู้มีคุณสมบัติตามกฎหมายที่ได้รับการแต่งตั้ง เป็นคณะกรรมการ จำเลยที่หนึ่งเป็นเพียง ผู้ได้รับคำสั่งแต่งตั้งจากหัวหน้าเขตยานนาวา ให้มีหน้าที่ช่วยเหลือการตรวจเลือกทหารกองเกินส่งเข้ากองประจำการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในท้องที่เขตยานนาวา จึงมิได้เป็นเจ้าพนักงานตามนัยยะแห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กับมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ย่อมไม่มีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการตามฟ้องนั้น เห็นว่า เมื่อจำเลยที่หนึ่งนำสืบรับว่าขณะเกิดเหตุคดีนี้ จำเลยที่หนึ่งรับราชการในตำแหน่ง เสมียนสัสดีเขตยานนาวา ซึ่งมีหัวหน้าเขตยานนาวาเป็นผู้บังคับบัญชา และหัวหน้าเขตยานนาวาได้มีคำสั่งเขตยานนาวาที่ สามสิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แต่งตั้งให้จำเลยที่หนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ ช่วยเหลือการตรวจเลือกทหารกองเกินส่งเข้าเป็นทหารกองประจำการปี สองพั ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยมีหน้าที่จัดสถานที่ ตลอดจนจัดหาเครื่องมือเครื่องใช้ในการตรวจเลือกและจัดสถานที่ จัดเอกสารเกี่ยวกับการตรวจเลือกให้คณะกรรมการตรวจสอบได้ ในวันทำการตรวจเลือกและประชาสัมพันธ์ ให้ทหารกองเกินที่เรียกมาตรวจเลือก นำหลักฐานที่ต้องการตรวจสอบมาให้ครบ แนะนำเกี่ยวกับการตรวจเลือก การเก็บรักษา ใบรับรองผล วงเล็บ แบบสดสี่สิบสาม และโทษการหลีกเลี่ยงการตรวจเลือกการสับเปลี่ยนตัวผู้อื่นเข้ารับการตรวจเลือก แทนตนซึ่งมีความผิดตามกฎหมายและเรื่องอื่นๆที่เห็นสมควร ตามสำเนาเอกสารหมายจสี่สิบ ก็เท่ากับจำเลยที่หนึ่งรับว่า ขณะเกิดเหตุจำเลยที่หนึ่งเป็นเจ้าพนักงานเขตยานนาวาภายใต้บังคับบัญชาของหัวหน้าเขตยานนาวา เมื่อหัวหน้าเขตยานนาวาเป็นผู้บังคับบัญชาของจำเลยที่หนึ่ง โดยนัยยะแห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหารพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบแปด จัตวาอนุสอง หัวหน้าเขตยานนาวา ย่อมมีอำนาจออกคำสั่ง ตามคำสั่งเขตยานนาวาเอกสารหมายจสี่สิบ แต่งตั้งจำเลยที่หนึ่งให้เป็นเจ้าหน้าที่ ผู้มีหน้าที่ช่วยเหลือคณะกรรมการตรวจเลือก ทหารกองเกิน ภายใต้ภายในท้องที่เขตยานนาวาส่งเข้าเป็นทหารกองประจำการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ และถือว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นอกเหนือจากการปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่ง เสมียนสัสดีเขตยานนาวา ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตามปกติอีกหน้าที่หนึ่ง ดังนั้น การที่จำเลยที่หนึ่งเรียกและรับเงินจากบรรดาทหารกองเกิน ผู้ได้รับหมายเรียกให้เข้าการให้เข้ารับการตรวจเลือก เข้ารับราชการทหารกองประจำการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นการตอบแทนในการที่จำเลยที่หนึ่ง รับจะทำการช่วยเหลือมิให้บรรดาทหารกองเกินเหล่านั้น ต้องเข้ารับการตรวจเลือก และไม่ต้อง เข้ารับราชการทหารกองประจำการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รวม สิบเอ็ด ครั้ง จำเลยที่หนึ่งย่อมมีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รวม สิบเอ็ด กรรม ดังที่ศาลอุทธรณ์พิพากษา ส่วนข้อหาความผิดฐานใช้ดวงตรา และเอกสารปลอมนั้น จะปักใจเชื่อว่าดวงตาดังกล่าวเป็นดวงตาปลอม ย่อมไม่ถนัดนัก จึงลงโทษจำเลยที่หนึ่ง ในข้อหาความผิดฐานใช้ดวงตาปลอม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยห้าสิบสอง ประกอบด้วย มาตรา สองร้อยห้าสิบเอ็ด ดังที่โจทก์ฟ้อง และศาลอุทธรณ์พิพากษา ยังไม่ได้ พิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคแรก ประกอบด้วยมาตรา สองร้อยหกสิบห้า เรียงกระทงลงโทษ ข้อหาความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จำเลยที่หนึ่งกระทำความผิดตามฟ้องรวม สิบเอ็ด กระทง ลงโทษจำคุกกระทงละ ห้า ปี เป็นจำคุก ห้าสิบห้า ปี ข้อหาความผิดตามมาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคแรก ประกอบด้วยมาตรา สองร้อยหกสิบห้า จำคุก สี่ ปี รวมทุกกระทงความผิดจำคุก ห้าสิบเก้า ปี นอก เนื่องจากโทษจำคุกของจำเลยที่หนึ่งเกิน ห้าสิบ ปี อาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด อนุ สาม คงให้จำคุกจำเลยที่หนึ่งมีกำหนด ห้าสิบ ปี ยกฟ้องโจทก์ในข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองร้อยห้าสิบสอง นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการ หรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้น จะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือ ประหารชีวิต พระราชบัญญัติ รับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบแปด ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กำหนดผู้ดำรงตำแหน่งเทียบได้ ไม่ต่ำกว่า ผู้บัญชาการกองพล เป็นผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเลือก และคณะกรรมการ ชั้นสูง มาตรา ยี่สิบแปด ทวิ ให้ผู้ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กำหนด ตามมาตรา ยี่สิบแปด แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจเลือกขึ้นในท้องที่แต่ละจังหวัด เพื่อทำการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยให้ประกอบด้วย นายทหารสัญญาบัตรซึ่งมียศไม่ต่ำกว่าพันโท หนึ่งคนเป็นประธานกรรมการ นายทหารสัญญาบัตรซึ่งมียศหรือเทียบเท่าไม่ต่ำกว่าประธานกรรมการ ไม่น้อยกว่าสองคน สัสดีจังหวัดหรือผู้แทนหนึ่งคนซึ่งมิได้ประจำอยู่ในท้องที่ จังหวัดที่ตรวจเลือกนั้น และ นายทหารสัญญาบัตรซึ่งเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะ แผนปัจจุบันชั้นหนึ่งสาขาเวชกรรมหนึ่งคน หรือหลายคนเป็นกรรมการ ถ้าไม่อาจแต่งตั้งนายทหารสัญญาบัตรซึ่งเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะดังกล่าว เป็นกรรมการได้ ก็ให้แต่งตั้งผู้อื่นซึ่งเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะแผนปัจจุบันชั้นหนึ่งสาขาเวชกรรมแทน มาตรา ยี่สิบแปด ทวิวรรคสอง หน้าที่ของกรรมการตรวจเลือกและวิธีการตรวจเลือกให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง พระราชบัญญัติ รับราชการทหาร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตรา ยี่สิบแปด จัตวา ให้นายอำเภอท้องที่ ที่มีการตรวจเลือกมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ อนุหนึ่งจัดสถานที่ทำการตรวจเลือก มาตรา ยี่สิบแปด จัตวาอนุสอง จัดเจ้าหน้าที่และเอกสารเกี่ยวกับการตรวจเลือกเพื่อให้คณะกรรมการตรวจเลือกตรวจสอบได้ในวันตรวจเลือก มาตรา ยี่สิบแปด จัตวา อนุสาม จัดคนซึ่งมาตรวจเลือกให้รวมอยู่ เป็นตำบล เพื่อฟังเรียกชื่อ มาตรา ยี่สิบแปด จัตวา อนุสี่ สอบสวนบุคคลซึ่งร้องขอในเหตุผลต่างๆและมอบเรื่องให้คณะกรรมการตรวจเลือกพิจารณา มาตรา ยี่สิบแปด จัตวา อนุห้า ตรวจทานและบันทึกบัญชี เลือกของอำเภอตามผลการตรวจเลือก มาตรา ยี่สิบแปด จัตวา อนุหก ปฏิบัติการอื่นตามที่กำหนด ในกฎกระทรวง